พี่น้องป้องปลายหมู่ข่อยมาหาลักเอาบักขามหน่อยเพิ่น
ขอขอขอเพิ่นอยู่เอาไป
ขอเพิ่นอยู่บ่ดกดกพี่น้องพุ่นน่ะ
เออเอาไปอันนี้ซื้อดอก
มะขามดิบ แต่ว่ามันสุกมากมันส่งหวานได้ต้นนี้พี่น้อง อืม เอาเอาเอาข่อยได้แล้วนี่ กำหนึ่ง
เออกำนึง
ซ้ำนี่พ่อข่อยปีหนึงข่อยกินเท่านึงเด้อ
นี่นี่นี่ พ่อให้กินน้ำลายแตก
เออ
เออพ่อทำไร
ซื่อๆนี่ล่ะ
ของมันนอกเข้าตัวกิน
เอ้ยน่ะ
สมัยเป็นเด็กน้อยกันจังสิล่ะว่ามีเงินซื้อหมักสมเขียวหวานกิน นำมะขามนี่แล้ว
บักขามแน่ก็หมักอิหยังก็ยุ่งเรียน
หมักม่วง ไปหาลักเอาหุ่นอยู่ทงหน้าเพิ่น <laughs>
ก็ยุ่งเรียนอะไรทอ เอ้ยเฮียหมักนี่ไม่น้อย
เฮ็ดจังไดได้ติ
อืม ไปฮะ
ไป เบิ่งเบิ่งเขาพี่น้องพี่น้องเบิ่งเขา สิพาเบิ่งเขาเด้อบาดเนี่ย
กำลังมานกำลังถอก
เขากำลังม่านพี่น้องยิงแขวแล้ว
เนี่ยหมัก
ข้าวมะลิ มะลิดอเด้อพี่น้อง
จิ้มบ่ไม่ไทยมากัน จิ้มบ่จิ้ม
มายัง
มากัน
เขามะลิดอพี่น้องเราปลูกรุ่นข่อย
หมัก
เราสิได้เกี่ยวก่อนแล้ว
เอาของเราหวานตัวนี้ หมักยังยาย
หมากอีหยัง
หมาก
สิเบิ่ง หมากเชอรี่
หมากเชอรี่ไทย
โอ้มักมักเชอรี่ก็มักน้อยแท้
เชอรี่ไทย
มีหลายพันธุ์เด้ พี่น้องเบิ่งเบิ่งปลาเขาพี่น้องหน้าเอื้อยข่อย
ต้นน้อยมันต้นน้อย
เรา ผสมผสานคือกันพี่น้องปลูกพืชผสมผสานคือกัน เบิ่ง มักไปทางดอกไม้ หลายโพดดอกไม้แล้ว เบิ่งดอกอันนี้พี่น้องจ้า
อะไรจังชุ่มชื่น
บี้งามบ่ หมากสีดาหมากสีดาม่วงพี่น้อง หมากสีดาม่วง หน่วยก็เป็นม่วงม่วง อันนี้ก็หมากอีหยังนี่อัน หมากอีหยังเนาะมะม่วงหาวมะนาวโหงาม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 ของเราพี่น้อง ชมชมชมพี่น้อง มาแต่ไปส่งสการหมู ผ่านให้ผ่านหน้าแวเมดพี่น้อง อันนี้ต้น ดอกจานท่องกาว ทองกวาว ต้นไม้ประจำจังหวัดอุดร มะขามป้อมพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วนี่จากไปแล้ว เอาพี่น้องจ้า ข้าชม อันนี้ สมปอยเอาไว้เฮ็ดพิธี พิธีกรรมกินก็ได้พี่น้องอ้อย เอามือนี้กับพ่อแค่นี้สักก่อนเด้อค่ะเด้อผ้าชมเนาะผ้าชมกลับบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ